สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงแรกของมื้อวันที่ 13 เดือนมีนาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากคนบ่อแก้วค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวนะคะ พี่น้องคะแนวทางของคนบ่อแก้วหมู่ว่านนี่เราให้วิ่ง 4 กับ 7 บนล่างนะคะกับเขามาเป็นตัววิ่ง 4 นะคะ พี่น้องคะเอาแนวทางมานี่นะคะ ของคนบ่อแก้วสิได้มาเป็นตัวใดนะคะสำหรับแนวทางตำลาวค่ะพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะติดตามแนวทางคือเก่าค่ะ
นี่เขาจะวิ่งสิ
เออเขาเล็กวิ่งก็ยังดีอยู่ <laughs> คนอื่นพอเขาที่บางแจ
มัน4 กับ 8อยู่กลางมัน4 กับ 8ก็ได้
แมนก็ยังไปกอกันเฮ็ดหยังอยู่ทางไหนกลางๆก็บ่รู้จัก
อย่าถือได้เงินมา
เออย่านแมนอยู่ดอกน้อง
ขึ้นถืออยู่ขึ้น700ได้เดี๋ยวอยู่260
เอ้าเหรอ
เขาอันน้องชายไม่ให้เขา8มันนะ
โอ้โอเคโอเคค่ะ
เอาอย่างที่เอาวิ่ง3 กับ 1นะ
วิ่ง 3 กับ 1ค่ะ
เป็น 41
41ค่ะ
18
18ค่ะ
91
91ค่ะ
31
31ค่ะ
83
83ค่ะ
93
93ค่ะ
มีแค่นั้นนะเจ๊ถามคู่เนาะ
เออ ได้ได้ได้ค่ะค่ะได้ค่ะแค่
มามาละ1 กับ 3
1 กับ 3ค่ะค่ะได้ค่ะ เน้นบ่เน้นบ่มื้อนี้
เอา31กับมัน93นะเจ๊
31 กับ 93ค่ะได้ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ โชคดีค่ะ ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากคนบ่อแก้วนะคะตำลาวนะคะ พี่น้องคะแนวทางตำลาววันที่ 14 มีนาคมนะคะ วิ่งบนล่างค่ะ วิ่ง3 กับ 1เด้อพี่น้องเด้อวิ่ง 3 กับ 1 ค่ะ จับคู่นะคะมี 4 1 1 8 9 1 นะคะ 3 1 8 3 9 3 ค่ะมื้อนี้คนบ่อแก้วเราเน้นอยู่ที่ 31 กับ 93 นะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ ปนี้นะคะ ชุดนี้เป็นแนวทางของคนบ่อแก้วงวดที่ผ่านมานะคะ เราให้วิ่ง 4 กับ 7 เข้าโตวิ่ง วิ่งรูด 4 นะคะ พี่น้องคะเขาวิ่งรูด 4 นะคะ พี่น้องเอาก็ใช้พอพี่น้องได้แคปหน้าจอเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ เอาพี่น้องก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางช่วงแรกนี้นะคะ แนวทางจากคนบ่อแก้วนะคะ พี่น้องคะ มีเสียงฝนปอกแปกปอกแปกลงมาแล้วนะคะ ฝนลงเม็ดเนาะพี่น้องเนาะ สภาวะอากาศร้อนๆนะคะ เป็นอากาศร้อนๆ กะฮ้อนแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าเดือนหน้าก็สิเป็นเมษาแล้วเนาะ สงกรานต์แล้วพี่น้อง สำหรับวัยรุ่นเพิ่นก็โอ้ย ก็สิดีใจเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเบิ่งแล้วรวยนี่วัยแก่แล้ว <laughs> ก็ธรรมดานะคะ พี่น้องคะ จำได้ว่า โอ้ย ม่วนสุดตอนเล่นสงกรานต์นี่ก็คือช่วงอายุ 10 กว่า ประมาณ 9 ปี 10 ปี ประมาณนั้น 9 ปี 10 ปี ถึง 11 ปี หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าบ่ม่วนแล้ว แอดรู้สึก <laughs> แอดเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุนะ ช่วง 12 10 หยังขึ้นมาแล้ว แอดก็บ่ค่อยได้เล่นสงกรานต์ ส่วนมากสิทำงานนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ซอยเพิ่นทำงาน ซอยแม่ ซอยอิหยังทำงานนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ก็บ่ค่อยได้เล่นเนาะ ม่วนสุดก็คือช่วง 9 ปีกว่าๆ 9 ปี 10 ปี 11 ปี ช่วงนั้นได้เล่นสงกรานต์นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ถึงมื้อสงกรานต์นี่เริ่มเล่นตั้งแต่มื้อวันที่ 10 เมษาพุ้นนี่พี่น้อง ตอนเป็นเด็กน้อยว่า แต่ว่าตอนนี้ก็บ่ได้เล่นแล้วล่ะ นั่นล่ะพี่น้อง เอา เป็นจั่งใดแน่ทั้งบ้านพ่อแม่พี่น้อง อากาศเป็นคือบ้านเบิ่งแล้วรวยบ่ ตอนนี้ฝนกำลังปอกแป๊กปอกแป๊กมา คือฝนสิตก อากาศก็เป็นครึ้มๆ แต่ว่าตอนยามช่วงยามเว็นนี่ โอ้ย 30 กว่าองศานะคะ 30 กว่าองศามื้อนี้นะ ประมาณ 30 33 34 นี่ล่ะพี่น้องคะ ฮ้อนอยู่นะคะ เพราะว่ายามกลางเว็นนี่สิแดดแฮงมาก เริ่มแดดตั้งแต่ช่วง 6 โมงสิเข้า 7 โมงนี่เริ่มแดดแล้วนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เริ่มแดดแล้วนะคะ แต่ว่ามื้อนี้แนวทางของคนบ่อแก้วนะคะ ก็มีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ลาววิ่ง 3 กับ 1 นะคะ พี่น้องคะ ขออนุญาตบางเทื่อออกนอกประเด็นไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าก็หาคำมาเว้าเนาะพี่น้อง ลาวเว้าให้นาทีกว่าๆหนึ่งแหม ลาวก็คนเว้าเร็วอีกต่างหาก แล้วก็เว้าน้อยอีกต่างหาก พี่น้องคะ แอดก็เลยได้ต้องหาแนว อันเรื่องมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังซะนะพี่น้องคะ ให้คลิปนี้เต็ม 8 นาที <laughs> แฮ่งเป็นคน แอดก็คนบ่ค่อยเว้าอีกต่างหากเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิถามกันเรื่องอันลมฟ้าอากาศนี่ล่ะ เรื่องปกติธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ เอาพ่อแม่พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้ว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าในขณะนี้นะคะ มีเซียนหรือว่าอาจารย์ท่านใดนะคะ อยากมาวางแนวทางกับทางรายการเนี่ยก็โทรเข้ามาได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่แอดให้ไว้ก่อนที่สิเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็สิมีเบอร์โทรศัพท์เนาะ แล้วก็ ID LINE พ่อแม่พี่น้องเซียนท่านใดนะคะ อยากมาวางแนวทางบ่ว่าสิเป็นแนวทางเพื่อนบ้าน แล้วก็รัฐบาลไทยก็โทรเข้ามาได้ แอดรับทุกสายนะคะ พี่น้องคะ ถ้าบางเทื่อบ่ได้รับก็สิโทรกลับนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ มาวางแนวทางให้อัน FC ทางช่อง ให้ได้เบิ่งนำกันแน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากถึงเซียนๆ นะคะ <laughs> โทรเข้ามาได้เลยนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ แอดรับทุกสายนะคะ พ่อแม่พี่น้อง เอามื้อนี้นะคะ แนวทางของคนบ่อแก้วค่ะ สำหรับแนวทางตำลาวทั้งเบิดทั้งมวลนะคะ กะมีเพียงส่ำนี้ค่ะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ พี่น้องคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนค่ะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ และก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากคนบ่อแก้วค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ พี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆ แบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องมีคำติชมอีหยังกะคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้แอดตอบคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องทันเบิดทุกคอมเมนต์แล้วเด้อพี่น้อง ดีใจมากๆ เลยนะคะ ตอนนั้นที่แอดตอบบ่ทันเนี่ย เป็นเดือนแล้วเด้อพี่น้อง เป็นเดือนนะคะ ที่แอดไล่ตอบกลับคืนไปเนี่ย บัดนี้แอดตอบทันแล้ว แอดดีใจมากๆ เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาโลดพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาหลายๆ นะคะ แอดมักอ่านนะคะ แล้วแอดก็สิได้คำแนะนำจากพ่อแม่พี่น้องพร้อม บางท่าน FC บางท่านเพิ่นให้คำแนะนำที่ดีมากๆ เลยนะคะ บางเทื่อแอดคิดบ่พ้อว่าสิตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดนะคะ พ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาว่าให้ตามผู้นั้นผู้นี้ให้แน่ แอดก็สิได้ปิ๊งไอเดียขึ้นมาจั่งซี้นะพี่น้อง ถ้าให้คิดคนเดียวบางเทื่อแอดก็คิดบ่ออกเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็มีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะ แนวทางตำลาวจากคนบ่อแก้วนะคะ พี่น้องคะ ทั้งเบิดทั้งมวลก็มีเพียงส่ำนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนไปก่อนนะคะ พี่น้องคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ